ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อ
ว้ายมาแต่เช้ากันนะ
เช้าจั่งใดสิเที่ยงแล้วนี่พ่อเหลืออีกสิบนาทีนี่
งานบอกโอ้ยลืม ลืมวันนาฬิกาโอ้แม่ดีนี่ก่อน
<laughs> โอ้ยลืมมื้อลืมวันลืมเวลาแล้วบ่น้อ
ไม่อยากใส่ใจ
โอ้ ปล่อยไปตามไอ้กาลเวลาติปล่อยมันไปตามอิสระบ่
แม่น
อืม
ไม่อยากใส่ใจมัน เพราะว่าใส่ใจมันทีไรมันก็ไม่หยุดเดิน
นั่น เขาบอกว่าเวลาไม่เคยคอยใครเขาก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
วันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครสองมือจกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
นั่น <laughs> คือเว้าคือแท้
เอาหนังกลางแปลงเนาะ
โอ้ยบ่แม่นไปเคยไปเฮ็ดธุรกิจหนังกลางแปลงมาบ่น้อบัดนี้
ว่านั่งออกผ่า
อืม
เห็นตัว ถ้าท่านช้าเดี๋ยวหนังจะสายก่อนมันเขาว่า
นั่น
ตัว
คักเติบอยู่เฮาหั่นน่ะแตกทั้งบนทั้งล่างอีหลีพ่อโอ้ยจั่งซี้แหน่แหม
กันยังว่ากันยังว่าเกือบแจกสามตัว
โอ้ย ห้าห้าสองสามตีโอ้ยมันออกห้าสองสี่เนาะอีกคู่หนึงก็เป็นสามสี่สองไปซะ
อัน แม่น
อื
อืมนั่นแหละมันแตก
ม
แต่สูตรเก่าเนี่ยมันมันมันเพิ่งมาอาศัยได้อยู่ด้วยกันมามันก็มามันเคยมาสามตัวนะ
พ่อก็เว้าอยู่ในคลิปมื้อนั้นนะพ่อบอกว่ามันถ้ามันมานี่มันต้องมาสองคู่นะสูตรเก่าเฮานี่เนาะ ก็เลยแตกเทิงแปดห้าเทิงสี่สองสองสี่นี่
แม่น
เออเขาท่าเขาท่าพ่อสูตรนี่เฮา
มันจะ แสดงว่าสูตรเก่ามันมันกลับมาเดินนี่
ค่ะ
สูตรใหม่ปล่อยมันไปซะก่อน
ค่ะพ่อ
เออ พอถึงเวลามันสิเดินมาจากแล้วสูตรเก่า
อืมโอ้ยก็ตะกี้ก็ว่ามันสูตรนี่ล่ะปังปังคักๆตอนนั้นก็ได้
แม่นออกฮอตตามตัวเนี่ย
จ้า
เออ
<laughs> ผู้เพิ่นตอบถ้าเว้าให้เพิ่นเลยสิว่าโอ้ยเลขเขาแล้วเว้าคักเนาะสิว่าเดะ
ไว้ให้เว้าแน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
<laughs>
โอ้ยสิเฮ็ดจังไดแล้วเพิ่นจ่อปากมาให้เว้า
นั่น โอ้ยมื้อนี้ได้ฟังทั้งลำได้ทั้งตัวเลขบัดนี้
อันบ่มี เพิ่นจ่อปากมาให้เว้าเพิ่นว่าเอานี่เอาไปเว้าเด้อพวกโตไปคุยกันคันบ่คุยกันมันก็บ่รู้เรื่องเพิ่นว่า
ค่ะพ่อ
แล้วเพิ่นก็เลยจ่อมาให้
อืม
อืม ไอ้ที่คนมาบ่จ่อปากมาให้เฮ็ดจังได๋แล้วมันสิไปตะเบิ่งเนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
มันก็เฮ็ดมุนๆอยู่นี่เนาะ
<laughs>
เอาใส่ละปากดิ
<laughs>
ปากคนลืมใหม่ดิ ตรงวันนี้เนาะ
มันก็บ่
อ่าวันนี้ไม่มีนอยนอยไม่ออกเพราะว่ามันตรุษจีน
อ๋อแม่นแม่นโอ้แม่นอยู่ ทุกปีเขาสิบ่ออกเขาสิหยุดเนาะตรุษจีนเนาะ
อืม นี่หยุดสามวัน
โอ้ยผู้ท่าเล่นฮานอยใจขาดบ่น้อบัดนี้
หยุดเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้หยุดไม่ออกอากาศเลย
ค่ะ
ออกแต่ว่าเขาเขียนว่าหยุดก็ว่า
อืม
อืม ก็เลย ดีแล้วมันก็ดีเดี๋ยวพักผ่อนในจะน้อยแล้วพักผ่อนสมองพักผ่อนสายตา
แม่นจ้ะพ่อ
ต้องมีการพักการเศร้าแน่เราเป็นใดก็ได้
หยุดมื้อวานมื้อนี้กับมื้ออื่นแม่นบ่สามมื้อแม่นบ่
แม่น
อืม
พอมืออื่นมืออื่นมือนี่ล่ะหยุด มืออื่นนี่ยังห้าสิบห้าสิบแล้วแต่
ค่ะ
เพราะตรุษจีนเขาจะ เขาจะสองวันนะ
โอ
สอง้วันสามวันไม่เกินแหละ
จ้าจ้า
อืม ก็เดี๋ยวพักผ่อนมันก็ดีละเขาก็หยุดสักก่อนหยุดเด่นสักก่อน
ค่ะพ่อ
หยุดเสียงสักก่อนจะข้าวหนึ่ง ว่าจะจังไปเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
อะไรก็ช่างมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอมันว่า
ถูกต้องค่ะ
อืมอย่าจมปักกับความเก่า
ค่ะ
เราต้องมีสิ่งใหม่ๆนั่นแหละ
นั่น <laughs>
จะแล้ว ปัตยาคอได้ดีดี
มันก็เป็นไอ้ถูกต้องแล้วมันเป็นสัจธรรมเขาว่าน่ะ
อืม
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเขาว่า
บัวแล้ว แต่เขากันใจเขาบ่หันใจบ่เขายังกล้าหันใจใหม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าตายเนี่ย
<laughs>
คนเรากลัวอะไรที่สุดก็ความตายเขาอย่างว่าดิ
ค่ะ
ถึงกลัวว่าเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น ถึงเวลาก็ต้องไป
แมนค่ะ
อันนี้มิฉะนั้นอย่าประมาท อย่ามัวสนุกมากอย่าเพลินมาก เออเป็นนั่นตัว ต้องดูว่า วันนี้เขาเกิดมาเขาทำความดีอะไรมั่ง คนเรื่องเทียคนกะคนที่ไม่รวย ยังไม่มีเงิน เทวดาเทวดามันจะจอบอยู่เด้
ค่ะ
เพิ่นฮะเพิ่นให้เขาเกิดมาแล้วเขาทำดีอะไรมั่ง นะเทวดาก็จะมีบททดสอบล่อล่องใจ
จ้า
เนี่ย ถ้าสอบผ่านก็คือ โอเคมีมันอยากได้แล้วไปให้มันมันไป
พูนน่ะ
วะ
<laughs>
มีกันเนี่ยแต่เนี่ยอ้าวเข้าเรื่อง
ค่ะพ่อ
หลายความหลายมาหลายภาษา แต่ว่าสูตรเลขวันนี้ <coughs> สูตรเลขวันนี่มันจะกลับมาเดินเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าสูตรเลขวันจะกลับมาเดิน แต่สามตัวสะบ้อมาแรงเนาะ
สาธุ
เออเศร้าบางเศร้าเสียมันยังหรอมันออกอยู่บ่หรอมาแรง
บ่หยุดนะไอ้ลาวเพิ่นบ่มีปัญหานะมีแต่ฮานอยหั่นล่ะพ่อ
บ่
ค่ะ
นั่นแล้วก็จะแก้วคือจะแก้วจะเจ็ดมาคุ้มมาเบิดหละบางทีเล่า
อืมบ่บ่เขาก็แบบว่า
บ่
เว้ยบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเขาบ่หยุดเดะรัฐบาลลาวหั่นน่ะ
แม่นบ่ โอ้จังว่า จังว่าเศร้าเสียงมันคักละบ่จังว่า
เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวไปเช็กเบิ่งก่อนดอก <laughs> เพราะว่าคุเที่ยหนูบ่เคยเห็นเขาหยุดนะหนูก็เลยคิดว่าบ่หยุดเลยบ่ได้เช็กเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก่อนสิลงคลิปสิไปเช็กเบิ่งดอกซั้นน่ะ
บ่ สั่นแล้วจังหวะ วันนี้เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับแปด
เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับแปดค่ะ
แปดก็ ตัวประกบมันมีอะไรบ้างมีสามสี่ห้า
แปดสามแปดสี่แปดห้าบ่พ่อ
แมนเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
แปดสี่แปดห้าแล้วก็เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
แมน สามตัวเดี๋ยวจับสามตัวก่อน
ค่ะ
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ดค่ะ
แล้วก็ แปด สี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ดค่ะ
อืมสามสองคู่ งามดีดอกเลขมันนี่ก็ได้ เพราะว่ามันสูตรนี้เป็นสูตรเลขวันไง
ค่ะ
เลขวันนี่หมายความว่าวันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม
ค่ะพ่อ
วันพุธเลขวันมันก็เลขสี่ใช่ไหม
ค่ะ
ถอยหลังหนึ่งเก้าก็เป็นสามใช่ไหม
ค่ะ
อืมเดินหน้าหนึ่งเก้าก็เป็นห้าใช่ไหม
จ้าพ่อ
นี่แหละมันก็อยู่นี่เลยเลขเลขเลขเอ่อเลขติดมันก็ได้
อ
สามสี่ห้ามันืก็ตรงมานะ
ม จ้าจ้า
อืม เลขหลักมันนี่เรา เราหามาจากที่อื่นเลขหลักมัน
เจ็ดกับแปดนี่ติ
แมน ถ้าใครหาหาหลักได้ถ้ามันไม่มั่นไม่มั่นใจเจ็ดกับแปด ก็มาหาหลักดีๆมาก็มาใส่สามสี่ห้า
อืม
อันไหนมาตัวเดียวสุดเป๊ะๆแห่งดีในสามคู่นั่น
ค่ะ
ว่างหันอ่าว่างหันกับวันที่สองเออวันที่หันวันว่างหันสองเนาะ
วันจันทร์สองพ่อ
วัน วันจันทร์สองเห็นบ่หนึ่งสองสามเห็นบ่มันก็มาสองเห็นบ่
ค่ะ
อืม เลขสูตรเลขวันนี่มัน มันก็โอเคอยู่เลยถ้ามันเดินมันก็เดินดีอยู่เลย
ค่ะพ่อ
นั่นแหละพอได้อาศัยมันอยู่ พอได้ซื้อปลาทูมาปน ตัวเฮาบ่ใจเลยเฮาบ่คือเฮาบ่ถือหลายเฮาบ่เล่นหลายบ่เสี่ยงหลาย
แม่นจ้า
เล่นพอหอมปากหอมคอบ่ต้องมาพาควร เนี่ย ชีวิตเราจะอยู่ไปอีกยาวนานเนี่ย ฟ้าเล่นฟ้าเบิดเนี่ยทุกข์ได้สิบอกให้
แม่นค่ะ
<laughs> แค่จันจะมันหลายเด้ ฟังหูไว้หูเด้อ เอฟ ซี ก็ได้เป็นแนวทาง
ถูกต้องค่ะ
เออนั่นแหละ ไปที่ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
กันวันนี้สองสามสองหกหกสาม
สองสามสองหกหกสาม
อืม ตัวกันวันนี้ได้สามตัว
ค่ะพ่อ
ซึ่งบางบางบางเทื่อมันก็ได้สองตัวหันไม่ได้สองตัวมันก็มาได้เนาะ
ค่ะ
ห้าห้าแปดห้าเหมือนวะ บริกลับแค่มีจังเมียงเลย
<laughs> ออกแปดห้าตรงๆเนาะ
เออนั่นเนี่ย เห็นยามมันมามันก็มาเด้ ยามมันอยู่มันก็เสือเจ้าเว้ยเด้
เนี่ยก็เท่านั้นแล้ว <laughs>
บ่จริงเด้บ่หือบ่เออเด้ยอดสวงก็บ่จริงหมดนะ
ค่ะ
อืมก็สิอยู่หันจริงๆมันน่ะบ่ไปใส่มาใส่เนี่ย ทีนี้ก็เหลืออะไร
รถพามาพ่อ
บ่แล้ว ฮะ
รถพามาเด้
เอ้ยรถพามาคือมึงจะขั้นเหมือนมิตรซีดี
เอาบ่ซั้นก็เลเลขทางเลือกนี่ก็น่าสนใจอยู่เดะงวดเมื่อกี้ก็ตัดเล่นกันได้อยู่เดะสี่สองสองสี่เฮาหั้น
เออมันก็ได้อยู่บางเทื่อมันก็เข้าบางเทื่อมันก็มาบางเทื่อมันก็มาหอดสามตัวคนนี้เลยข้างเลือกก็ได้
แม่นค่ะเคยแตกสามตัวเด้เลขทางเลือก
อืม แม่น เลขทางเลือกงวดนี้ไม่มีน้อยเอาไปสองคู่เอาไปเล่นน้อยก็ได้เด้อนี่เด้อ
เอาก็ยังมันบ่มีห่วย
บ่เล่นไปซื่อๆ
<laughs> ก็ยังว่าเขาบ่ออกสิไปเล่นไสล่ะ
ก็ยังว่าเล่นไปซื่อๆก็ยังว่าสมมติเขาจะบอก
อ๋อสมมุติสมมุติอ๋อโอเคโอเคซั้น
เออสมมติ ตัดออกมาแล้วก็เออนี่ซื้อน้อยนะว่าสันเท่ากับ เอาอยู่ว่าเสียเสียนนี่เนาะ
<laughs>
มีไฟจานเผาดอกเขาบริบอกสู้เขาฟัง
ค่ะ
สองคู่สามตัวสองคู่
ค่ะพ่อ
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
เจ็ดสี่หก
แล้วก็เจ็ดสี่หกค่ะ
เอ๊ะมื้อนี้บ่มีน้อยก็เอาไปสองคู่
ค่ะ
ทางเลือกอะเอาเบิ่งลองเบิ่งขึ้นเบิ่งแล้วก็ทางเลือกนี่ลางเทื่อมันมามาตรงหมดเด้
แม่นจ้ะพ่อ
อืมมันบ่มันสิบ่ไปไสมาไสมันสิบ่สิบ่หันมาออกตัวหน้าเนาะ
ค่ะ
มันหันมันออกตัวหน้ามันถอยหลังเนาะไอ้ย่างหน้าก็ถอยหลังจังเนี่ยเดินหน้าถอยหลังสองก้าวเดินหน้าสามก้าวอย่างนั้นเนี่ย
<laughs>
แล้วแต่มันที่เป็นไป ห่วยว่าหันน้อยเขาสองคู่จะได้ว่าหัน
เอ้าบ่ธรรมดาตัวสั่นน่ะ
โว้ยแปดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามนี่เขาลงหัน
นั่น โอ้ มื้อนั้นมันทั้งน้อยทั้งลาวตัวสั่นน่ะ
เมียนเนี่ยกันไปสี่
โอ้
เอากันไปเสียงไหม
ค่ะ
มันเนี่ยเราสองคู่น้อยสองคู่แล้ว
โอ้รวยรับทรัพย์ตัวนี้
ชะแนว
<laughs>
ยังว่ามันขึ้นอยู่กับดวงอีนี้กันยังว่ายังก็ได้ขันย่ำใดดวงมัน มันลงอ่าสมมติว่ามันลงอะไรเขาเรียก มันลงถือว่าไงจ๊ะ
ค่ะ
มันมันลงถือเวลา จังหวะและเวลา เวลาโชคเวลาหมาน เวลาอุบากอง
ค่ะ
มันก็ได้อย่างแต่เนี่ยก็มากันยังไข่อยู่ตัวมันก็ยัง ได้อย่างละสองคู่โอเคแล้ว
จ้าพ่อ
เออซื้อปลานิ่ต้มก็ได้ตัวนั้น
โอ้ยบ่แม่นแต่ปลาทูแล้ว ได้ฮอดปลานิลคือว่าหั้นแหล้ว <laughs>
โอ้ยเปลี่ยนจากปลาทูกินต้มปลานิ่ก่อนถึงไหว ก็ได้ อ้าวครบถ้วนขบวนการ
ค่ะพ่อ
อวยพรให้ก่อน
ค่ะ
ให้โศกโศกมันหมานให้ลำลำรวย เอฟ ซี ผู้ใดเขามาฟังมาเบิ่งก็ได้ให้เป็นแนวทางเด้อพิจารณาเบิ่งให้คล่องแท้ ยังเอาไปเสี่ยงยังเอาไปเล่น เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งกับผู้เชี่ยนผู้ใดเพิ่น เดินดีเพิ่นเข่าดู
ค่ะ
นั่นแหละเอาเลขเวียงเพิ่นมาจับใส่เบิ่งนี่เจ็ดกับแปดนี่
จ้าพ่อ
นะมันสิมาบ่ขันบ่จับเจ็ดกับแปดกับสองสามสี่แต่สองสามสี่ห้านี่ล่ะ
ค่ะ
อืมเจ้าเลขมือแรกนี่ถ้ามันบ่หนีนี่มันก็ออกอยู่นี่ละโลด
ออกโลดนี่บนล่างอีกคือเก่าหั้นนะสามโตแตกโลด
เอ้ยขันมันบ่หนีไปใส่ขันหลักนั่นหลักนั่น หลักมันแน่นมันก็โอเค
ค่ะ
นะอ่ะ บอกไปหลายแล้วเพิ่นสิสั่ง ลำลำเรื่อยๆเด้อ เอฟ ซี ก็ได้เข้ามาก็ได้ให้คุยจะข้าวแน่
ค่ะ
พ่อให้มันถึงพ่อให้มันถึงสิบนาที
จ้าพ่อ
เออถ้าบ่ถึงสิบนาทีเพิ่นบ่ให้ออกอากาศเด้
ค่ะ
บ่เห็นเด้
<laughs>
อ้าวลำลำรวยๆเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ผู้ใดเข้ามาฟังแลกกับมีเงินมีทองใส่กัน จิตใจเบิกบาน อยู่เย็นเป็นสุขลำลำรวยๆสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ